สวัสดีครับ ผมพามาดูภูเขาไฟที่ดังที่สุดของยุโรปครับ ภูเขาไฟ Vesuvius ที่เนเปิลทางใต้ของอิตาลีครับ นี่คือวิวธรรมชาติอันสวยงาม ของ เนเปิล เมืองนี้ ที่คัสตาลาแม ของเนเปิลครับเดี๋ยวผมกำลังจะข้ามไป ที่เนเปิล ในโซเรนโต ภาพ ของภูเขาไฟแห่งนี้ที่เป็นประวัติศาสตร์ สวยงามมากครับ ให้ดูนะครับว่าอินเทอร์เน็ตชัดเจนนะครับทุกท่านที่ติดตามอยู่ขณะนี้นี่คือ ภูเขาไฟ ที่ระเบิดเมื่อปีคริสตศักราชเจ็ดสิบเก้า เกือบ สองพัน ปีครับและนี่แหละครับคือที่มาของการทำลายปอมเปอี ที่พ่นออกมาจากภูเขาไฟ Vesuvius แห่งนี้แหละครับที่เป็นประวัติศาสตร์ ถล่ม ทำให้ทั้งเมืองปอมเปอี ฝัง คนตาย หลาย ภูเขาไฟตอนระเบิด ยาวนานถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันติดต่อกันครับแล้ววันนี้ครับ มาเยือนให้เห็นเลยนะครับว่า เป็นธรรมชาติที่อิตาลี สามารถที่จะ รักษาไว้จนถึงทุกวันนี้เป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยว ที่มีคุณค่าที่สุดแห่งหนึ่งให้ดูสบายๆนะครับบ่ายวันอาทิตย์ ของเราที่กรุงเทพพามาทางใต้อิตาลีครับ ประวัติศาสตร์ของภูเขาไฟลูกนี้ทุกวันนี้ก็ยังกลัวกันอยู่นะครับว่ามันยัง active อยู่คือยังยังสามารถที่จะ ระเบิดขึ้นมาได้ และดูสิครับว่ามีประชาชน แถบนี้ ไม่ต่ำกว่าสามล้านคนครับเดี๋ยวผมให้ดูภาพชัดๆนะครับว่าเขายังเป็นชุมชนเมืองที่ แรงมากครับขณะนี้ที่ผมยืนอยู่นี้ ลมพัดเอียงไปได้เลยนะครับ ก็ สร้างอยู่ โรงผา และนี่คือ ภาพ เช้าวันอาทิตย์ ที่ใน ใต้ของอิตาลี เสียง นี่ต้องยืนต้านลมกันอย่างสุดฤทธิ์เลยครับ ทุกท่านถ้าแชร์กันได้จะได้เหมือนเสนอเสมอหนึ่งผมพามาเที่ยวอิตาลีตอนใต้วันที่แสงแดดแผดกล้า วิวทิวทัศน์ ภูเขาไฟลูกนี้เป็นภูเขาไฟที่ตราตรึงเอาไว้ในประวัติศาสตร์ของยุโรป อิตาลีนี่ปอมเปอีใครเคยได้ยินนะครับปอมเปอีเป็นเมืองที่ จากภูเขาไฟลูกนี้แหละครับที่ทับถมถมจนกลายเป็นเมือง ที่อยู่ใต้ดิน วันนี้ก็ยังเป็นที่ สำคัญคนที่มาท่องเที่ยวจารึกประวัติศาสตร์ตอนนั้น มีบันทึกไว้นะครับว่าความรุนแรงของ เถ้าถ่านจากภูเขาไฟลูกนี้เนี่ย แรงกว่าปรมาณูที่ลงที่ฮิโรชิมานากาซากิ สองถึงหนึ่งพันเท่าเกิน หนึ่งพัน เท่าด้วยครับ และยาวนานถึงสี่เดือนเต็มๆ ประวัติศาสตร์ช่วงนั้นไม่มีการบันทึกรายละเอียดนะครับ มีแต่สามารถที่จะบอกกล่าวกันจากคำเล่าขานตำนาน ใครมาทางภาคใต้ของ อิตาลีนี่จะต้องมาดูเหมือนกับที่ผม มานั่งรูปแบบนี้ครับ ไป นะครับได้ยินเสียงลมนะครับที่ผมต้องสู้กับลมอย่างรุนแรงนะครับตอนนี้ ที่จะไม่ถูกลมพัดลงไปในทะเลก็จะวุ่นวายพอสมควรทีเดียวครับ นี่คือ มุมหนึ่งของ ที่พักที่เห็นภูเขาไฟลูกนี้ ภูเขาไฟลูกนี้อยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เนเปิลครับ ทางใต้ ของอิตาลีที่ ใครมา จะต้องแวะเวียนมา เพื่อที่จะชื่นชมประวัติศาสตร์ช่วงนี้ครับจากบันทึก ประวัติศาสตร์ว่าด้วย ภูเขาไฟเมาท์ Vesuvius นี่ บอกเลยครับว่า เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาที่มีภูเขาไฟชื่อ Campanian Volcanic Arc เป็นโค้งเดียวกัน กับที่เห็น เทือกภูเขาไฟหลายลูกเนี่ยอยู่ ติดต่อกันรูปนี้จะเป็นรูปโคนเห็นไหมครับจะเป็นรูปโคนผมหลบมาเพราะว่าหนีลมแรงครับแต่ยังไงคงจะได้เห็นนะครับว่าเป็นรูปโคน ซึ่ง พอภูเขาไฟนี้ระเบิดเมื่อ เอ ดี เจ็ดสิบเก้า คือปีคริสตศักราช เจ็ดสิบเก้า นี้ ก็ทำให้ปอมเปอีและเมืองข้างเคียงนี้ถล่มพังทลายทั้งหมดสูง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด เมตรครับ ถ้าดูแผนที่อิตาลีจะอยู่ทางใต้ตะวันออกเฉียงใต้อยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เหนือ เกาะซิซิลีขึ้นมาเล็กน้อยครับ การระเบิดของภูเขาไฟลูกนี้แหละครับที่นำไปสู่การฝังเมืองโรมันสองเมืองใหญ่คือปอมเปอีและเฮอร์คิวเลเนียม และเมืองใกล้ๆแถบนี้ทั้งหมดเลยครับ เถ้าถ่านภูเขาไฟและก็แก๊สทั้งหลายแหล่สูงสามสิบสามกิโลเมตรด้านภาพนะครับสามสิบสามกิโลเมตรครับ เถ้าถ่านมันพุ่งขึ้นไปสูงสามสิบสามกิโลเมตร ทรายทั้งหลายแหล่ ที่ ทำให้เมืองปอมเปอีนี่ถูก ฝัง ก็ยืนยันเลยนะครับว่าความรุนแรง เถ้าถ่านของ ภูเขาไฟลูกนี้นั้น แรงกว่าที่ระเบิดปรมาณูลงฮิโรชิมาถึง หนึ่งแสนเท่า คนตายเกินหนึ่งล้านคนทันที จำนวนคนตายที่แน่นอนไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ว่าตายเท่าไหร่เพราะว่าไม่มีการจารึกประวัติศาสตร์ช่วงนั้นเพราะว่าจะเป็นคศเจ็ดสิบเก้าเท่านั้นเองครับ หลังจากนั้นก็ระเบิดอีกหลายครั้ง แล้วบอกว่าเป็นภูเขาไฟลูกเดียวในยุโรป ที่ยังระเบิด ใน สองสามร้อยปีช่วงหลังนี้ครับ นี่ครับ มาก็อยากให้ทุกท่านที่ติดตาม suthichai live ได้เห็นผมเข้าไปใกล้อีกทีนะครับสู้กับลมแรงอยู่ขณะนี้ครับได้ยินเสียงลมนะครับ ได้ยินเสียงลมนะครับนี่ครับ แรงมากนะครับผมยืนต้านลมเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพ สดๆของภูเขาไฟ Vesuvius Vesuvius นี่เป็นภูเขาไฟที่ใครติดตามประวัติศาสตร์ว่าภูเขาไฟลูกใหญ่ที่สุดของประวัติศาสตร์คือลูกไหนลูกนี้แหละครับ ลูกนี้แหละครับที่พอระเบิดแล้วก็ฝังเมืองปอมเปอีทั้งเมือง กลายเป็นตำนานประวัติศาสตร์ อย่างแรงกล้าผมให้เห็นข้างนี้ครับ เห็นไหมครับว่าแดดสวยงามขนาดไหนครับ และดูครับว่าบ้านเขาสร้างอยู่บนเขาอยู่ วันนี้วันอาทิตย์นะครับสบายๆพาทุกท่าน มา ชมวิว ต้องหลบลมแรงครับนี่ครับผมหลบมาหน่อยให้ดู ให้ดูนะครับ ภูเขาไฟลูกนี้แหละครับที่ทั้งยุโรปกลัวมาก บางคนบอกว่ามันยัง active อยู่นะครับ มันยัง active อยู่แปลว่ามันอาจจะระเบิดเมื่อไหร่ก็ได้ถึงแม้ว่าครั้งสุดท้ายนี่มันจะระเบิดเมื่อ สองสามร้อยปีก่อนเล็กๆแต่ว่าที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยที่ฝังทั้งเมือง เมื่อคริสตศักราชเจ็ดสิบเก้านี่แหละครับ ดูแล้วสบายตาสบายใจนะครับเห็นวิวทิวทัศน์ ข้างล่างนี่แหละครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ยังไงก็แชร์ให้ คนอื่นที่ไม่ได้ดูได้เห็นภาพสบายๆวันอาทิตย์จาก อิตาลีครับ สวัสดีครับนี่ครับ ยืนยันให้เห็นนะครับว่านี่ครับในข้างหลังผมนะครับ ข้างหลังผมนี่ครับคือภูเขาไฟ Vesuvius ให้ดูกันชัดๆรายงานสดจากภูเขาไฟทางใต้อิตาลีครับ สวัสดีทุกท่านขอให้มีความสุขวันอาทิตย์นี้นะครับ